เอารับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าประเทศ
เฮ้ย
เอารางวัลได้เลยครับ
เฮ้ย มาทำไมวะ
แล้วมึงละมาทำไมเดี๋ยววะก็มาสมัครทหารดิวะ
แล้วมาสมัครทหารไง
ไอ้ไอ้หนุ่ม
เจอหน้าอีกแล้ว
นึกว่าเป็นทหารนี่คนเดียวนึกไงวะ
ขอบคุณครับ
คนชุดขาวหล่อจังเลยพี่
พี่ติ๊กนะครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
เฮ้ย
ไม่พา
เอ็งมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อผมมาสมัครทหารดิพี่
ถ้าสมัครทหารรุ่นเดียวกัน
พี่พี่ชุดเขียวร้องไห้เหรอ
ฮะ
อ๋อไม่ได้ร้องไห้เขาเขียนหางตาเพชร
เฮ้ยมึงว่าหางตา
มึงไม่รู้จักหางตาชายาเหรอ
ชายาเว้ยเฮ้ย
น้องมันสงสัย
ไอ้
ตอบเพชร
แหม
ไอ้ตัวนั้นน่ะขยันสงสัยด้วยนะ
หนูไม่เกี่ยวเลย
การตาผมเป็นไง
ได้ฮะตาหวานนะพี่ตาหวาน
งานจะหยุดเจ็ดแปดวันนะพี่นี่รักษาสีตาหน่าดู
เดี๋ยวเปิดงานหน้ามาไม่มีใคร
แต่ถ้าอย่างนั้นผมก็เป็นเพื่อนกับพี่ได้ใช่ไหมครับ
เป็นเพื่อนเลย
เลย
เฮ้ยอะไรวะ
สมัครทหารนี่มีที่ไหนนะพาเมียมาด้วยอ่ะบ้าเปล่า
ทำไม ไม่มีปัญญามีเมียกับเขาเลยสิวะ
หายทะเลาะกันจังเลยง่วงจังเลยกูเนี่ย
เอาทุกคนทำความเคารพตอนนี้จ่าไทยเดินทางมาถึงแล้วครับ
จ่ามาแล้ว
จ่ามา
เฮ้ย
จ่ามา
จ่ามาจ่ามาเดี๋ยวโดนทำโทษ
พบกับดาวตลกของฟ้าลุงท่าเรือครับ
เออแล้วเองมาทำอะไรนะ
ฮะ
เองมาทำอะไร
มาสมัครทหาร
เหรอวะ
ครับ
ข้าก็มาสมัครเหมือนกันแต่ว่ารอจ่ายอยู่ไม่เห็นเลย
ไม่รู้ว่าใครรับสมัครนะพี่
เพื่อนผมไม่มีหมายเกณฑ์
เฮ้ยเฮ้ย
จะเป็นทหาร
มึงไม่ทักจ๋าสักคำวะ
มึงไม่ไปเคืองคนยืนคุยกันนะ จ่านี่เดินตูดตรงเป็นคนปวดขี้เลยนะ
ถ้าเมาลง
อย่าอำจ่า
ถ้าเมาลงไปตั้งเลยพี่
ไม่ได้เอา อ่ารับรางวัลรับรางวัลก่อนพนักนู้นนะครับขอขอบคุณอย่างสูงนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ ลิเกของเรานะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ลงไปตรวจข้างล่าง
พี่ดานะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ ขอบคุณพี่ออนนะครับ
รองเท้าก็ไม่มีดอกเลย
พี่บาส
ครับ
ครับ
ไม่จ้าขอบคุณมากมากครับผม
ระวังลื่นจ้า
ชื่อจ่าบาสเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ่าเขาดุนะ
ดูดิ เมื่อกี้เขาเลือกจริง
หน้าเขาเหวออยู่
โอ้เมื่อกี้จมูกเกือบทิ่มร่องลุก
เขาเขาโหดจมูก
เออครับ
เดี๋ยวเป็นทหารด้วยกันเลยนะเว้ย
เขาใส่หมวกเป็นที่อะไรสองสองอัน
เฮ้ย นินทาจ่าอะไรกัน
ไม่ได้นินทาครับ
อ่าเข้าแถวให้เรียบร้อย ทุกคนเป็นทหารเกณฑ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะไอชุดเขียว มึงอ่ะ
ครับ
มาทำอะไร
สมัครทหารครับจ่า
กับทหารเหรอ อันนี้อะไรหมายเกณฑ์เหรอ
จ่าดูดิ
ชื่ออะไร
อาทิตย์
นามสกุลอะไร
บุญประกอบ
ดี ใช่ครับเอาจ่าได้ครับผม
เฮ้ย ทิ้งหมายเกณฑ์เลยนะจ่า
จ่า
จำได้ครับจำได้ครับ ขอบคุณครับที่มีรางวัลให้จ่าครับขอบคุณมากๆครับผม
จำได้เหรอจ้า
ว่าจ่า
จำได้จำได้
ชื่อแม่อะไรอ่ะ
แม่แม่ชื่ออะไรนะ
แม่ บอกจำได้
จำได้จำได้เอาหมายเกณฑ์นะมาดิชื่อชื่ออะไรนะอาทิตย์ใช่ไหม
อาทิตย์นามสกุลบุญประกอบ
ที่ตั้งใจจะมาสมัครทหารเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเป็นทหารนี่เขียนหางตาเพชรไม่ได้นะ
ชยา
นั่นแหละอันนี้เป็นทหารมาแต่งหน้าไม่ได้เข้าใจไหมครับ จะถามได้ยินไหม
เข้าใจครับ
เออ เอาถือไว้ เอาเราอ่ะไอ้รูปหล่อชื่ออะไร
ผมชื่อว่าวายุครับ
วายุ หน้าตาดีนะเราเนี่ย
ขอบคุณครับจ่า
ชื่ออะไรนะวายุ
วายุ
ชื่อวายุเฮ้ยนี่เป็นน้องชายแม่ทัพอัคนีเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นน้องชายแท้ๆเลยของพี่อัคนี
โอ้ดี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 เป็นทหารดีแล้วดีแล้ว
ครับ
อะไรคนไหนชุดขาวอ่ะ
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
อ๋อไหนไหนหมายเกณฑ์
นี่ครับ
ชื่ออะไรนะเรา
ชื่อนายณทีครับ
นายนาที
ครับผม เออ
รูปร่างมึงชะอ้อนชะแอ้นจังเลย จะเป็นทหารไหวไหมเนี่ย
ผมแข็งแรงนะครับผมเก่งด้วยนะ
เก่งนะ
เออจ่าครับแต่ว่าผมมาเอาเมียมาด้วยจะเป็นอะไรไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้นะในกองร้อยนี่เขาห้ามเมียมาหรือว่าห้ามผู้หญิงมามันไม่ได้มันเป็นกฎของทหารเลยไอ้หนุ่ม
ผมอยู่กันแค่สองคนพอจะมีหน้าที่อะไรให้เมียผมทำไหมครับ
แต่อยู่สองคนยิง
เมียผมทำกับข้าวเก่งนะครับจ่า
ทำกับข้าวเป็นใช่ไหม
ครับ
นะเอางี้เดี๋ยวไปเป็นแม่ครัวอยู่ในโรงครัวเลย
จ้า
อะไร
ถ้าเอาเมียมาเป็นทหารไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้
อ๋อจะได้กลับบ้าน
อ่ะทำไมอ่ะ
ผมเอาเมียมาครับ ไม่ไม่ต้องมองไม่มี
อ่ะแล้วไหนมึงเอาเมียมาเหรอ
ไม่ดิแต่แต่เอามา
จริงไหมเนี่ย
สาบานต่อหน้าฝน ถวายเพลเลย
สวัสดีเป็นทันเรื่องไงมานี่
เอาเมียไปถวายเพลไง
เออมามานี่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 ยืนนี่เลย
อำก็หาว่าอ
ไปยืนนี่ไอ้ไอ้คนรถไอ้แม่มานี่เลยไอ้ผมแปร่มานี่มานี่เลยมึงมายืนคู่เลยไปด้วยฝั่งนี้นี่
น่าสงสาร
ไปยืนยืนคู่เลยไหนหมายเกณฑ์อะมานี่เลย
ำไม่มีครับ
เอาไม่มีแล้วมาก็ร้อยทำไมอ่ะ
เพื่อนบังคับมา
สมัครครับเพื่อนผมจะสมัครเลย
อ๋อจะเป็นจะเป็นทหารอยากสมัครเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่อยากเป็น
สมัครเลย
เอาตกลงจะเป็นหรือไม่เป็น
ไม่อยากเป็น
เอ้า
อย่างนี้เดี๋ยวกูให้ตัวเลือกมึงแล้วกันไงนะ
ตัว
ให้จับใบดำใบแดง
จะไปดำไปแดง
เออใบแดงนี่มึงเป็นทหารใบดำมึงกลับบ้าน
อ๋อ มีโอกาสรอดมีโอกาสรอดเออรอดคู่ดิเออ
มามามา
มี มีพระรอดให้อมไหม
รอดไม่มีมีแต่อย่างอื่นอมก่อนไหม
เรื่องของเมีย
ไม่หมายถึงจตุคามกู
จับไปยังไป
จับจับจับไม่หมด
เฮ้ย ไปแดง แดงค่ะไปแดง
แดง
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 ไม่รอดหรอก
ไปเลย
สมัครก็จบแล้ว
ขอเบอร์หนึ่งพันหนึ่ง
เดี๋ยวเฮ้ยไปรับ
เรียบร้อย
สมัครเป็นลูกผู้ชายต้องรับใช้ชาติตรงนี้เลยหนุ่ม
โอ้
เพื่อนเป็นแล้ว
สมัครเองแค่ปีสองปี
ไม่อยากเป็นอ่ะ
ไม่อยากเป็นเลยเหรอ
มีมีเคล็ดลับบอกบ้างไหม
เอางี้เดี๋ยวจ้าบอกเคล็ดลับให้
ครับ
กั้นใจสามอึดเลยนะ
สามอึด
คนในทั่วไปไหนโดดเข้ามือหยิบไปนั้น
ไปไหนเข้าซอกเอาเลย
เออ
ตามนั้น
มามา
เอาไง
ตั้งจิตดีๆล้วงเลยหนุ่ม
ครับ ล้วงล้วงนะ
เออ
กั้นใจ
จ้า ล้วงแล้วอ่ะ
เฮ้ย จะได้อะไรวะน่ะ
มันปิ้นออกซอกมือ มันเหมือนมันจะปิ้นออกข้างนอกกางเกงด้วย
ไอ้หนุ่ม
ครับ
เล็บมึงอะอย่าจิกสิ
อะไรอ่ะ
บ้าปะเนี่ยให้ล้วงไหไม่ได้ล้วงหำ
ไม่ต้องพูด คือรู้ รู้อยู่แล้วเคยผ่านการเกณฑ์มาแล้วอันนี้รอบสองแล้วรู้เปล่า
กลิ่นเหมือนพะโล้
ตักกลับบ้านนะจ้า
แล้วจับแล้วเร็ว
จับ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 
ไปแดง
เออเพื่อนมันอ่ะ แดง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 
ขอเบอร์หนึ่งพันหนึ่ง ไปเลยไปเลยไปเลย
ใครก็หิ้วปีก
ไอ้นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรมึงลำอะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับจ่า
ไปลง
จ่าครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เป็นแล้วไม่ได้ได้ได้จ่ายตังค์ดิ จ่ายตังค์
เออ จ่า ขออีกรอบนึงจับครับ
ขอจับอีกรอบหนึ่ง
ครับ
มึงจะบ้าไงมึงจับไปแล้วคนอื่นเยอะแยะประชาชนประชาชนเขามองอยู่
ผมให้ตังค์
มึงจะเอกดังไปดิมึงจะมายัดตรงยัดตังเจ้าที่
สองพัน
ไม่ได้
สามพัน
ไม่เอา
ห้าพัน
แปดหมื่นเรื่องเงียบ
โอเคสามพัน
แปดหมื่นนะ
เอ้าทำไมจับใหม่วะน่ะ
ปนแป๊บเดียวเดินก็ได้คืนละ
ไม่เป็นไร
เออ
จับใหม่แล้ว ไปแดง
โอ้
แดง
ขอเบอร์หนึ่งพันหนึ่ง ตัวมันคนจะเป็นนั่นแหละ
ใช่
แล้วเป็น
เออนี่เป็นแล้วหรือ
เออไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
ไปดูที่ว่านี่รอบนี้เอาอะไรมาให้
แปดสอง แปดสองหนึ่ง อัน โอ้โหอ่ะ
ผมก็โมโหเลขอั้นไง
โอ้โหเลขอั้นครับ ครับ นะฮะ เฮ้ยเขาเห็นกูใส่ชุดทหารเขาจะคิดว่าลุงเป็นนายกต่อไงนะ
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะไปไปเลยไปเลยมามาคนต่อไป
เอางี้จ้า
อะไร
ขอซื้อทั้งไหเลยได้ไหม
มึงจะบ้าไงไอ้นั่นจับไปใบเดียวแปดหมื่นเองนะ
ก็ช่วยน้องหน่อยที่
อ่ะคนกันเองนะ
เท่าไหร่
สิบห้าแสน
เท่าไหร่วะ
ก็สิบห้าแสนเออ ยกไหเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้แล้วกัน
เออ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 เอาไปเลย
เอาจับ
ใบไหนดำมึงเอาไป จับเลย
อีกแล้วพี่
แดง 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 แดงทั้งไหเลยไอ้เหี้ย
เอา
มันแดงหมดเลยเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
มึงโกงกู
ใครโกงมึง
มึงอะโกง
กูไม่ได้โกง
ไม่เห็นมีใบดำเลย
อ่ะแล้วกูบอกเหรอว่ากูใส่ใบดำลงไป
มึงเจอกู เอาไปก็เป็น
ว่าทหารเกณฑ์ทั้งหมดจากแถวหน้าด่านที่หนึ่งปฏิบัติเร็ว ยืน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  ทหารไม่ต้องเข้มแข็ง
ไม่ใช่ อันนี้ห่วงผมเอง
ยืนยืนยืนให้เรียบร้อย
เฮ้ย แล้วไปยืนตรงนี้ทำไมวะ
เอากูก็ยืนตรงนี้ดิวะ
ไม่ไปยืนตรงอื่นแล้ว
เตี้ยไปสูงมึงสูงไม่อยู่หน้าได้ไงวะ
โอ้ยเตี้ย
โหแหมไอ้สูง
เฮ้ยเฮ้ย มึงทะเลาะอะไรกันนักหนาวะฮะ มึง